จากนั้นเราก็นำปลาหวานนะคะ วางลงไปในตะแกรงนะคะ เอาหนังส่วนหนังปลาลงไปด้านล่างก่อนค่ะ อุณหภูมิที่ใช้ในการทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็คือ 140 องศานะคะ ใช้เวลา 4 นาทีนะคะ ค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ การทำงานของเครื่อง หม้อทอดไร้น้ำมันของ Smart Home นะคะ เราสามารถเปิดเข้าไปดูระหว่างทำงานได้เลยค่ะ ว่ามันจะไหม้ไหมหรือว่ามันสุกหรือยัง พอเปิดมาดูด้านในนะคะ มันก็ยังไม่ไหม้แล้วก็อบต่อได้เลยค่ะ เมื่อเราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดดูที่หม้อนะคะ อ๋อ สวยงามมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็กลับหนังให้อยู่ด้านบนนะคะ รอนิดนึงนะคะ เอาหนังไว้ด้านบนค่ะ ใช้อุณหภูมิ 140 นะคะ ต่ออีกประมาณสัก 2 นาทีก็พอนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ